เมื่อวานนี้เอาเมื่อวานนะสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับวันนี้พูดถึงอะไรครับ ายสองโมงวันศุกยินตนแอต่อไปเบอร์โทรศัพท์ดูดูคิวเจ็ดนะคิวเจ็ดนะฮะ what s your telephone number เบอร์ทีเูนย์หนึ่งแก็คือ0 9 r o nine f i หรือเราจะใช้โหมได้ โ9 5 743, ้ S 1เซเว่นโฟ e ์ทร e โอัเ่อรฟ e ีโร n ัถ้าถ้าตัวเลขสองตัวติดกันอย่างเช่นห้าห้าจะบอกว่าจำลบฟัอย่างของผมวาศูนย์แปดสีู่นย้าห้าหนึ่ห้าหนึ่งเจ็ดอ๋อซีโร่เอฟโฟซีโร่ดับเบ5ฟันฟว I know that you've been gone. You and me, we don't belong. It only makes me strong after the blood when out right Don't wanna know anyone else. That's what I used to know. send my life after you go. And the wind blows like you have me so cold. Oh. If none, I'm starting to grow